สวัสดีครับจูเนียร์ลาสครับ
เนาะ เย้
สวัสดีค่ะ เป็นพี่สาวจูเนียร์ชื่อนุ่นค่ะ
เป็นพี่น้องที่ไม่ค่อยทะเลาะกัน
อ่าใช่
ต่างจากกับเรามั่ง
ชอบซื้อกระโปรงมาให้ซื้อชุดเดรสมาให้อะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ยซื้อของมาให้ด้วยเหรอ
ใช่บอกว่าแต่งแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
น่ารัก
ซื้ออะไรมาให้มั่งอ่ะ
เสื้อผ้าซื้อบ่อย
อยาก
กลางก็ได้
กระโปรงยีนอะไรเงี้ยใช่
มีน้องชายบ้างน้องชายต้องรักพี่คริสมากกว่าพลอยรักพี่คริสแน่เลย
น้องชายต้องรักฉันเพราะฉันสนุกกว่าเยอะ
เขาไม่ได้ต้องบางทีเขาไม่ได้อยากได้สนุกค่ะเขาอยากได้ความปลอดภัย
เชื่อฉันเถอะน้องแบงค์ยังชอบเลยสนุกอ่ะ
มันคิดเอง สวัสดีค่ะ
เอาจริงยายจะบอกว่าวันนี้พี่สาวเราอาจจะ energy ไม่ค่อยเต็มที่อาจจะ drop นิดนึงเพราะว่าท้องไส้ไม่ค่อยดี
ชีอาหารเป็นพิษค่ะชีไหนชีนี้แหละ
ชีนี้แหละชีอาหารเป็นพิษนั่นแหละค่ะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไทวิล เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น
ในขอ accent แบบญี่ปุ่นหน่อยดิ
ไทย
ไม่ใช่โว้ยชื่อร้านชื่อว่าไทวิวนะคะ
ค่ะ
อยู่แถวแถวอารีค่ะอ่ะแขกรับเชิญของเราวันนี้ค่ะหน้าตาเขาญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ไกลมาก ไฮเลย
ไทยเลย
อาริกาโตะเลย
อาริกาโตะเลย
ใช่
อ่ะแนะนำตัวเองดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับจูเนียร์ลาสครับ
น้อง เย้
กับพี่นุ่น
สวัสดีค่ะ เป็นพี่สาวจูเนียร์ชื่อนุ่นค่ะ
ชอบความแนะนำตัวพี่สาวจูเนียร์พี่นุ่นค่ะ
เคยเห็นเขาใน TikTok
อันไหนเล่าสิยังไงอะ
อุ้ยตายแล้วเห็นแวบๆอุ้ยตายแล้วเห็นแวบๆให้เขาเล่าเองไหมล่ะ
เล่าละเอียดไม่ได้เพราะว่าเห็นแล้ว
เราละเอียดไม่ได้เห็นแวบๆแต่แบบชอบไปกินอ่ะเขาชอบไปกิน
ใช่เขาเป็นสายแบบชอบไปกินแล้วเป็นคอนเทนต์ที่ทำถ่ายคู่กันแล้วไปกินเป็นพี่น้องที่ไม่ค่อยทะเลาะกัน
ใช่ค่ะใช่
อ่าใช่
หรอ
ต่างจากกับเรามั่ง
ไม่คือก็ไม่ค่อยอยากจะทะเลาะกับพลอยแต่อีพลอยมันฟัดคริสตลอดเวลาเข้าใจป้า feel เหมือนแบบ
มันเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าเป็นคอนเทนต์
ไม่ content ค่ะจูเนียร์เรื่องจริงค่ะ
เรื่องจริงค่ะ วันนี้ลงมาจะทะเลาะอะไรกับพี่ฉันดีอย่างเงี้ย
เลยเหรอ
สนุก feel นี้เป็นอย่างนี้
น้องเคยเห็นหมาที่แบบมีของเล่นน่ะหมาที่มีของเล่นที่เป็นแบบว่าเวลาเราซื้อกลับบ้านไปแล้วแบบอุ้ยอยากซื้อไปโยนให้มันอย่างเงี้ยเนี่ยปิ๊บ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 โยนให้มันอีพลอยกัดปุ๊บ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 อย่างเงี้ยแล้วฉัน
ไม่ feel นั้น
เอา feel นั้นเลย
ใช่
feel นั้นให้คิดสภาพนั้นเลยเอาจริงพี่คริสคือสองคนนี้เป็นพี่น้องที่รักกันมากๆแต่ไม่ทะเลาะกันเลย
แรงมากดีจริงจังอ่ะ
มีเรื่องอะไรบ้างที่แบบว่าทำด้วยกันแล้วแบบว่าทะเลาะแรงที่สุดในชีวิต <laughs> ไม่น่ามี
แรงที่สุดในชีวิตเลยเหรอ
ตั้งแต่เกิดมาเลยนะตั้งแต่เกิดเลย
ตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิดอะครับอาจจะเป็นเรื่องซ้อมว่ายน้ำ
อุ้ยทำไมอ่ะ
คือเหมือนตอนนั้นพี่นุ่นกับผมยังว่ายน้ำด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยเราเป็นเด็กผู้ชายก็จะมีความมันแบบอยากเล่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความว่าเอ้ยต้องไปซ้อมนะโค้ชเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยก็จะมีการแบบงองแงกันบ้างแต่ว่าไม่ถึงกับว่าทะเลาะว่าแบบเฮ้ยไม่ไปหรือว่าแบบตีกันไม่มีอะไรเงี้ยใช่
อืม
แค่นั้นอ่ะ
ใช่ใช่นิดหน่อยนิดหน่อยมีนิดหน่อย
ไม่จะมีเรื่องนี้ไงแบบว่าใครต้องไปอาบน้ำก่อนเพราะว่าแบบต้องแบบรีบ่ลุกอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าใช
คือเรื่องที่เขาทะเลาะกัน แล้วส่วนใหญ่ตอนเด็กๆเราทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะแบบเหมือนแบบทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้จริงทุกอย่างเลยครับ
เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นพี่น้องแล้วพี่น้องที่แบบหญิงชายด้วยอ่ะเราก็ต้องเล่นไม่เหมือนกันปะ
ครับผม
อืม
เออ
คือผมมันต้องไปเล่นกับเขาว่าผมมีพี่สาวสองคน
ใช่พี่สาวอีกคนหนึ่ง
พี่สาวสอง
อ๋อ
ใช
คนอ๋อ
ใช่
พี่สาวสองค่นเหรอมีพี่นุ่นกับใคร
มีกับพี่นุกครับคนโต
มีพี่หนูอีกคนหนึ่งใช่
ผู้หญิงสองคนเออ
ใช่ คือเวลาเขาเล่นบาร์บี้เราก็ต้องไปเป็นเคนให้เขาอะไรเงี้ยมีความแบบโอเค
ต้องไปเล่นใช่ <laughs> ต้องมาเล่นด้วย
เราอยากมีเพื่อนไงใช่แล้วคือแถวบ้านก็คือเป็นผู้หญิงหมดเลย
เออ
เวลาเขามารวมกันก็จะมีความแบบโอเคเราต้องเป็นเคนนะ
เออ เออเรา
เราต้องมีความเป็นแบบปรับตัวให้ได้
อะไรอะไรก็ผม
ใช่เดี๋ยวผมจัดการให้เออปกป้องได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่จริงๆแล้วห่างกันกี่ปีคะ
ใช่ ปีเดียวครับ
ปีหนึ่งค่ะ
อ๋อปีเดียวเอง
อ๋อเหมือนเพื่อนทั้งนั้น
แล้วพี่นุ
พี่
พี่หนุ
คือ
นุกก็
ก2 ปีจากนนท์ค่ะ
อ่าใช่
อ๋อก็คือสอง
อ๋อ
37 39 แล้วก็ 40ใช่ค่ะ
ก็ห่างกัน 3 ปี
อ๋อก็ห่างกันไม่ได้เยอะก็เป็น
อ๋อ
ใช่ใช่
อารมณ์เป็นเพื่อนยังเล่นแบบคล้ายๆกันอยู่
ใช่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ37อะไรนะ
37 39 40ค่ะ
อันนี้หมายถึงปีนะไม่ใช่อายุ
ปีไม่ใช่อายุ
แกเข้าใจปะแต่ว่าพอแบบเราย้อนนึกกลับไปเด็กฉันเกิดปีอะไรวะโอ
ปีปี ใก้ล้ๆกันใกล้ๆกัน
ใกล้
ใช่ปะ จูเนียร์นี่มันดีนะใครเป็นแฟนคลับเขาเธอเลือกถูกคนละค่ะ
<laughs>
<laughs> พอมันพูดเก
มัน่พูดเก่งมันเป็นมันนี่มันปรับตัวเก่งไง
งได้อยู่ เออ
ปรับ
อยู่กับผู้
ปรับตัวเก่ง
ตัวได้ปรับตัวได้
หญิง
แต่จริงๆแล้วเป็นคนพูดเก่งไหมหรือว่าไม่เก่ง
ใช่ จริงๆพูดเก่งครับพูดเก่งพูดเก่งทางบ้านเลยเราชอบแย่งกันพูด
พูดเก่ง อ่า
ใช่
อ่ะเราไม่ตีกันเหรอเวลาแย่งกันพูด
ๆใช่
นั่นน่ะดิ
อะ
เราจะมีเรื่องเส้นเรื่องของเราในการเล่าเรื่อง
<laughs> โอเค
ใช่
พูดใครพูดมันอะ
พูดใครพูดมันก็เป็นคนละเรื่องกันเลย
อ๋อ
อ่
อ๋อ
อื
า
แต่ว่าพอเติบโตมาอย่างเงี้ยก็จะมีเพื่อนผู้หญิงที่เยอะกว่าผู้ชายปกติแล้วเพื่อนผู้หญิงที่มาเป็นเพื่อนเราอ่ะก็จะรู้สึกไว้ใจ
ม อ่าใช่ใช่
ใช่ปะ
ใช่
ใช่
เออ
เพราะว่าด้วยความที่มีพี่สาวสองคนด้วยปะเออ
ใช่มันเหมือนเขารู้ว่าเขาต้องเข้า understand ผู้หญิงยังไงอ่ะ
ยังไง
ใช่
เออแล้วเพื่อน
คือเหมือนตอนเด็กจะมีแบบเพื่อนผู้หญิงสนิทมากๆก็จะมานอนบ้านแล้วทุกคนก็ทำตัวปกติแบบไม่ได้คิดว่าเออจะเป็นแฟนนะหรือว่าเป็น
ใช่
เออ
ใครนะอะไรเงี้ย
แต่เป็นเพื่อน
เออ
ใช่เป็นเพื่อนจริง
จริง
เอาแล้วพี่นุ่นล่ะคะแบบเหมือนแบบพอน้องเราอ่ะเป็นน้องชายอยู่คนเดียวเงี้ยเราเห็นเขาเป็นเด็กผู้ชายเขาชวนทำกิจกรรมผู้ชายบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยอะค่ะเพราะว่าแบบ
โอ้โหจูเนียร์
ๆใช่
มึงมีอะไรของตัวเองบ้างไหมเนี่ย
ทำไม่เป็นไงเราไม่เคย
ไม่
อ๋อ
แบบ
โดนฝึกมา
ไม่ก็แบบมีเล่นเกมเล่นแต่ว่า
เออ
อ่าใช่เล่นเกม
มันก็จะเป็นเกมแบบเกมทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกม
เฮ้ย
ใช่น้องก็แบบ
เขาไอ้นี่หรือเปล่าเขาคิดมาให้แล้วว่าแบบถ้าเราไปชวนเล่นแบบเกมแบบต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย
หรือ
ใช่ไม่ get ไม่
บอล
เขา
get
เบิร์น
น่าจะโดนแบบปัดตกอะไรเงี้ยก็เลยแบบหาเกมที่แบบตัวเองแบบโอเคพอไหวสนุกด้วยแล้วก็ให้
ใช่
คุกกิ้งมาม่าใช่
คุกกิ้งมาม่า
สนุกมาก
อ่าใช่จอยสุด
แล้วก็
สนุกมากสนุก
สนุกมาก
ๆถ้าสมัยก่อนจะมีแฮปปี้คนเลี้ยงหมูที่เราต้องแบบ
มาก
อ๋อใช่ใช่
แฮปปี้คนเลี้ยงหมูคืออะไรวะ
มันเป็นเกมแบบว่าต้องเลี้ยงหมูอะค่ะแล้วก็แบบเป็นเพื่อนกันในเกมใช่ไหมคะก็จะ
มันเป็นเกมเลยแบบ ใช่
เออ
แบบส่งอาหารส่งอะไรเงี้ยแบบแลกเปลี่ยนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ฟาร์มฟาร์มอะ feel ฟาร์มฟาร์ม
ฟาร์มฟิวฟาร์ม
feel ฟาร์ม
ใช่
เพราะว่าด้วยความที่แบบตอนเด็กๆอ่ะผมจะเล่นอะไรที่มันเจ็บตัวไม่ได้เพราะว่าเป็นนักกีฬาว่ายน้ำก็เลยจะแบบไม่ค่อยได้
อ่า
ใช
พี่เข้าใจ
ชวนเขาเล่น
่
อ๋อ
เข้าใจ
แล้วทำไมถึงอยู่ดีๆไปเล่นกีฬาว่ายน้ำคะ
เพราะว่าตอนเด็กอะเป็นภูมิแพ้กันทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็หมอแนะนำว่าต้องแบบว่ายน้ำ
คือ
เหรอ
ถึงจะแบบว่าเหมือนแข็งแรงปอดแข็ง
แข็งแรง
อ๋อ
แรงอะไรเงี้
อ่
ปอดแข็ง
ยค่ะใช่
า
แรง
สามพี่น้องก็เลยได้ไปว่ายน้ำหมดเลยค่ะสามคนใช่ค่ะ
อ่า แต่ว่าพอว่ายน้ำไปมาก็คือเป็นนักกีฬาไปเลยนะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเลยคือเป็นแค่จูเนียร์เป็นคนเดียวใช่ไหมคะหรือว่าทั้งหมด
เป็นตอนแรกเป็นสามคนเลยค่ะแล้วก็พี่นุกก็
อ๋อ
หยุดไปก่อนค่ะแล้วก็นุ่นกับเนี่ยก็ยังว่ายกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ว่าคนที่ไปได้ไกลที่สุดก็คือจูเนียร์
อืม อืม แหมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำแล้วอยู่ดีไปเข้าในวง
ใช่
Atlas ได้ยังไงอะคะ
เออคือผมอะ
คือแบบมันแบบมัน shift อยู่นะเออ
มันคน ใช่คนละอย่างกันคือผมว่ายน้ำแล้วก็เข้ามหาลัยครับได้เข้าจุฬานิเทศอะไรเงี้ยแล้วก็ได้แบบเจอแบบรุ่นพี่เยอะใช่ก็ชวนมาทำนู่นทำนี่บ้างแล้วก็ได้มีโอกาสลองทำในวงการดูบ้างลองมาเรื่อยๆจนชอบจนได้แบบมีโอกาสได้มาเป็นเด็กฝึกได้มาเป็นศิลปินเกิดขึ้น
อืม อืม
คือนักกีฬาเขาจะมีความพยายามให้ไปให้ถึงเส้นชัยอะ
ใช่
อืม
เออ
นึกออกปะ
เออใช่ครับ
อืม
เออในทุกๆอย่างแล้วพอมันโดนฝึกมาตั้งแต่เด็กๆว่าเราเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเหมือนมันต้องฝึกให้เวลามันดีขึ้นมันเราต้อง
อืม
train ร่างกายเรามันต้องนั้นพอไป train ในสิ่งที่แบบว่าเหมือนต้องเป็นอยู่ในวงไอดอลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คืออะไรที่ไม่ดีรับฟังแก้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 จนเขาเก่งไง
ก็ใช่ไง
อุ้ยเคยไปดู ATLAS
สนุกนะเขาเต้นเก่งกันแบบเป็นพร้อมเพรียง
โอ้โหแต่ละคนไปแบบว้าวอย่างนี้เลย
เออจากว่ายน้ำแล้วเป็นอะไรพี่สาวมีคอมเมนต์อะไรบ้างไหมคะอยู่ดีๆแบบหมายถึงว่าอยู่ดีๆ
จาก
ดีๆเป็นศิลปิน
เขาว่าเอ้า you เป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะอยู่ดีๆ
อ๋อ
you จะไป
ของนุ่นจะรู้อยู่แล้วว่าแบบน้องเขาแบบเหมือนชอบสายนี้อะค่ะเหมือนกับว่าตอนมัธยมก็เป็นลีดด้วยทำกิจกรรมของโรงเรียนด้วยอะไรเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็แบบเหมือนเป็นช่างกล้องให้เพื่อนๆด้วยค่ะแบบว่าก็คือชอบถ่ายรูป
อ่า
ไปเรื่อย
เออ
น้องก็ใช่
มากเลยอะ
ไปเรื่อยไปเรื่อยบ้างเลยเออ
ไปเรื่อยมากเลย
เออ
ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าเข้านิเทศแล้วเขาก็แบบเหมือนชอบจากถ่ายรูปก่อนแล้วก็แบบได้ลองทำสิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เออ
ใช่
เราเป็นสาย support แน่เลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าลูกคนกลางหรือเปล่าก็เลยแบบว่าเองใช่
เออ เกี่ยวเหรอเกี่ยวกับลูกคนกลางวะเกี่ยวปะ
เกี่ยวไหมเกี่ยวปะเกี่ยวกับลูกคนกลางปะ
ก็นุ่นคิดว่าเกี่ยวนะคะเหมือนแบบเหมือนเราต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างแบบพี่พี่กับน้องหรืออะไรเงี้ยค่ะใช่ก็แบบเหมือนเวลามีเรื่องอะไรเราก็จะแบบฟังได้แบบทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยค่ะใช่
เออ อ่า อ่า อ่า
ก็คือคนกลางไง
คนกลางก็
ก็ฟังทั้ง
ใช่
ฟังได้
คู่
ใช่ค่ะ
ทั้งคู่
ฟังทั้งคู่
เหมือนกับแบบป๊ากับแม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็แบบคนกลางก็จะฟัง
อ่า
นี่สองคนนี้ไปทานข้าวด้วยกันบ่อยมีคนบอกว่าแค่เอ่ยขึ้นมาว่าแบบเอ้ยวันนี้อยากไปกินร้านเนี้ย
รู
แต่ไม่รู้ชื่อแต่นี่รู้แล้วว่า
้ ใช่
อ่ะใช่ใช่
ร้านไหน
ใช่จูเนียร์ค่ะจะรู้
ใช่
ก็คือเป็นพี่น้องสายกิน
ใช่
ใช่ใช่
ชอบกินค่ะ
คือเอาเรื่องกินเป็นหลัก
อย่าง
เอาเรื่องกินเป็นหลัก
ก็เป็นกิจกรรมร่วมที่เขาแบบสนุกทำด้วยกันอย่างเงี้ยแปลว่าอย่างเงี้ยเลือกให้ได้เลยใช่ป่ะว่าน้องกินอะไรสมมติต้องหยิบให้ใส่จานให้น้อง
เออ เออ
อ่ารู้ค่ะ
เงี้ย
ใช่ใช่
นุ่นรู้
อ่ะไหนลองค่ะลอง
เออถ้าเกิดของจูเนียร์นุ่นจะเลือกเป็นอันนี้ค่ะเป็นปลาไหล
เป็นปลาไหล
อ่า
น้องจะชอบกินปลาไหลมากใช่
อ่าน้องชอบกิน
อ่ะแล้วจู
ค่ะ
ปลาไหลไหม
เนียร์ล่ะถ้าพี่ต้องเลือก choice อันแรก
เออในเรื่องนี้ให้ละกัน
เออ
อ่าใช่ใช่
เทมปุระ
ปกติจะ
เออ
เทมปุระ
สั่ง
เออ
ใช่ปกติจะ
ใช่
เทมปุระโร
สั่ง
อ่า
เหมือนต้องมีทุกครั้งที่ไปกินอาหารญี่ปุ่น
อ่
อ่
แล้วป
า
า
ลาไหลก็ทุกครั้งน้องจะสั่งทุกครั้งเลยค่ะ
เห็นไหมล่ะเขารู้ใจกัน
เห็นไหมล่ะเริ่มได้เลยค่ะเริ่ม
เริ่มได้เลยค่ะอ๋อเริ่มนานแล้วค่ะเมื่อกี้กินไปก่อนคนใครเลยค่ะ
เริ่มได้เลย อ๋อเหรอ โอ้ขออภัยค่ะ
บ้านนี้อีกอย่างหนึ่งที่น่ารักมากพี่คริสพอเขาออกไปไหนหรือทำอะไรเขาจะแต่งตัวคล้ายๆกัน
โดยบังเอิญเหรอ
ไม่ขายนะ
มาคือ น้องอะ ไม่บางทีอะน้องอะชอบมาแบบชอบมากอบเราอะ
เห็นไหมล่ะใช่ไหม
อ้าว ใส่นะเห็นไหม
<laughs> เหมือนกับว่าเราแบบเหมือนแต่งเสร็จคือเรานุ่นจะเป็นคนที่แบบอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวเสร็จก่อนช่วงเวลาที่แบบว่าน้องไป
เออ
อืม
ฟิตเนสอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อ่า
พอน้องกลับมาน้องก็จะแบบเหมือนส่องๆเราแหละนิดนึงอะไรเงี้ย
ประมาณไหนวันนี้พี่สาวประมาณไหนหรอ
ใช่ ค่ะใช่หรือบางที
จริงไหม
ไม่จริง
จริง <laughs> หรือบางที
เห็นมันสบตาแล้วก็เลยถามซะหน่อยว่าจริงไหม
<laughs> บางทีแบบน้องแต่งเสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ
เออ
ก็ทำเป็นลังเลนิดนึงแบบเออแบบอุ้ยชุดนี้มันดูไม่เหมาะวันนี้แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีเดียวกันกับเราอย่างเงี้
อ๋
อื
ยใช
อ่
ม
อ่ะตาคุณพูดค่ะอ่ะ
คือผมรู้สึกว่าเราต้องมีการแบ่งปัน
เออ ยังไงยังไง
เราจะแต่งคนเดียวแบบนี้คนเดียวไม่ได้
เด่นคนเดียวไม่
อ่
ใช่จะ
ได้
า
เด่นคนเดียวไม่ได้มันจะแย่งซีน
เออ
อ๋อเราก็เลยต้องแบบว่า
โทษนะคะ
เข้าใจปะ เคยแบ่งเสื้อผ้ากันไหมอย่างนุ่นกับพี่นุกน่าจะแบ่งอยู่แล้วไม่ติด
ใช่ค่ะเออเสื้อตัวนอกตัวนี้ก็ของจูเนียร์น้องบอกว่าวันนี้นะอะไรอย่างงี้ก็
อืม อ้าวเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าเดิม
หรอ เธอไปกำกับเขาหรือเปล่ายายจูเนียร์เธอกำกับเขา
เราจะได้แต่งตัวเหมือนกัน
อ้าวคนนี้ไง
อ๋อ
ก็จะได้มี
เห็นไหม
energy เดียวกันในการแบบใช้ชีวิตในวันนี้
อ๋อแบบเป็น same same
น้องบอกว่า
ใช่
feel
เออโอเควันเนี้ยข้างนอกตัวนี้ข้างในแล้วแต่พอนุ่นแต่งอย่างนี้ก็ดู
เออ ก็เห็นไหมล่ะ
ก็คือเหมือนกันเลยสีเดียวกันเลย
ใช่
แต่ตอนแรกใส่กระโปรงยาวผมเปลี่ยนเป็นกระโปรงสั้นดีกว่าจะได้เข้าชุด
ใช่
เออเห็นไหม
กำกับป้า
กำกับกำกับ
กำกับรักกันขนาดนี้สนิทกันขนาดนี้ห่วงกันแย่เลยสิห่วงไหม
จะเป็นแบบเหมือนห่วงมากกว่าค่ะแบบว่า
ห่วงมากกว่าเออ
ห่วงว่าแบบเหมือนเขาจะไปเจอเรื่องที่ไม่ดีในชีวิตหรือว่าแบบ
ทำไมถึงกลัว
คือเรายังมองว่าน้องเขายังเด็กอยู่อะค่ะใช่แบบเหมือนกับว่า
เออ
คือพี่ยังไงก็
เราเล่นมาเลยใช่
เราก็เกิดก่อนเนาะยังไงเขาก็เด็กกว่าเราเนาะถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เลย
โตแล
ปีเดียว
แบบว่ากลัว
้วปีเดียวทำไมพูดนึกออกนึกออก
ปีเดียว ปีเดียว
หยุดดิปีห้าค่ะ
ไม่ใช่ คือนุ่นอ่ะไม่ได้คิดว่าโอเคแบบกี่ปีหรือแต่ว่านุ่นคิดว่าเออแบบเหมือนเวลาเราเจอเรื่องที่ไม่ดีอ่ะเราไม่อยากให้น้องมาเจออะค่ะแค่นั้นเลยแบบว่าไม่ใช่แบบว่าอายุหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่เหมือนนุ่นมองในมุมกลับกันนุ่นก็คิดว่าถ้าเกิดจูเนียร์เคยเจอเรื่องที่ไม่ดีน้องก็คงไม่อยากให้เราเจอเหมือนกันเงี้ยค่ะอาจจะแบบไม่ได้เกี่ยวกับอายุเท่าไหร่ใช่
อืม อ่าใช่ เออโอเคโอเคโอเคให้
อ่ะน้องอ่ะน้องอ่ะเคเคเค
โตมากโตมากคิดยังไม่ได้เลยเนี่ยหมายถึงกูนะคิดไม่ได้เลยเอออะ
เออ ห่วงเหรอครับห่วงนิดหน่อยครับบางครั้งก็คือเราอาจจะมีแอปในโทรศัพท์คือแบบไว้
อ๋อใช่
แอปอะไรอีก
ติดตาม
แอบตามค่ะ
แอปตาม
ตามกันเหรอ
ตามทำไม
ไม่อยู่ตรง
ตลกมากคือน้องอะส่งมาบอกว่าพี่นุ่นโหลดอันนี้สินุ่นก็แบบหุยอะไรแบบเกมใหม่เหรอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่หลอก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 ล่อหลอกล่อ
ก็เลยกดเข้าไปแล้วเหมือนกับว่าเออเนี่ยมันจะต้องสะสมนะแบบเฮ้ยถ้าเราอยู่ในแอปอะมันก็จะขึ้นก็เลย
หรอ เออ
เออ
อ๋อโอเคก็เลยโหลดแล้วก็คือน้องก็รู้ตลอดเลยค่ะว่าไปไหนบ้างอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วทุกวันนี้ยังรู้ไหมคะหรือว่า
รู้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 กันตลอด
รู้ค่ะเราก็คือยังแบบเล่นอันนั้นอยู่
ใช่ค่ะใช่เปิดไว้เพราะว่า
มันคือแอปอะไรอ่ะ
มันเป็นแอป
มันเป็นแบบ GPS แบบเหมือนติดตามกันอะไรเงี้ยใช่ tracking
tracking tracking
เขาบอกว่า GPS มันดูแบบน่ากลัวกว่าดูเออ
กันอะไรเงี้ย มันดูน่ากลัวแต่ว่ามันน่ารักมันเป็นแอปแบบ
เออ
ใช่ค่ะ
น่ารักมาก
รูปไอติมนะแล้วเขาเปลี่ยนอย่างรูปไอติมนะ
ใช่
หรอ
ใช่
คือหมายความว่าถ้าหนูเปิดแอปเขาก็จะส่งไปเลยว่าหนูอยู่ไหน
เหมือนกับว่าถ้าแค่มีแอปในเครื่องอะค่ะมันก็จะขึ้นเลยค่ะว่าอยู่ที่ไหน
ขึ้นที่เขาเหรอ
ใช่
คือ
ใช่ใช่
ค่ะ
ในส่วนของแอปตัวเนี้ยไม่ได้หมายความว่าเราจะติดตามแบบว่าดูว่าพี่สาวเราอยู่ไหนแต่แค่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แบบว่าถ้าวันไหนพี่ผิดปกติเราได้รู้
ใช่หรือว่าหายไปจะได้รู้ว่าล่าสุดที่เขาอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ว่าแบบไปอยู่ตรงนี้ใช่ค่ะมันจะขึ้นด้วยนะคะว่าแบบแบตโทรศัพท์หมดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันจะขึ้นว่าแบบอยู่
เออเป็น feel นี้มากกว่า อ่า
อ๋ออุ้ยมันดี
ตรงนั้นกี่ชั่วโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
อืม
ก็เหมือนกับว่าผมจะได้รู้ว่าแบบเออเขาไปไหนวันนี้หรือว่าเขาแบบทำไมกลับดึกจังยังไม่กลับอะไรเงี้ยมันเรา
ใช่ไหมมันคล้ายๆเออ
อืม
จะได้รู้กันอะไรเงี้ย
แบบนุ่นว่ามันดีนะคะแบบว่าเหมือนกับว่านุ่นเวลานุ่นไม่เห็นว่าน้องกลับมาบ้านแบบตอนดึกๆอันก็จะแบบเปิดดูแล้วว่าอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยหรือบางทีเราโทรไปแล้วเขาแบบไม่
อืม
ไม่รับ
รับใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะเห็นว่าโอเคอยู่ที่บริษัทเราก็จะแบบอ๋อเขาทำงานอยู่อะไร
อ๋อยังทำงานอยู่
เออหรือบางทีแบบว่าเราอาจจะแบบว่าไม่ต้องเป็นเกรงใจไม่อยากโทรอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือเป็นแบบ tracking
เงี้ยค่ะใช่ ไม่ต้องโทรใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
เออก็ดีนะอัน
แบบนั้นก็โอ
ใช่
เนี้ย
เคนะเพราะว่าโอเคถ้ามองในมุมนั้นแต่ว่าอย่าไปใช้ผิดผิดถูกถูก
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
นะคะ
มันแต่ว่าแต่อันนี้มัน
ให้เตโหลดดีกว่า
<laughs> ไม่แต่อันนี้มันจะต้องแบบ add friend นะคะคือแบบไม่ใช่ว่า
อืม
อ๋อ
แบบคนมีแอปก็คือจะเห็นนะคะแต่ว่าต้อง add friend
เออ
ต้องเป็นแบบ Family
แบบยอม
เออ
เราเป็น
ใช่ค่ะ
เออ
คนที่เรา add กันและกัน
คือเหมือนแบบสองฝ่ายต้องรู้ไง
แล้วเหมือนคนในบ้านก็มี
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ครับ
เออเออ
ใช่ค่ะ
เหมือนคุณแม่ก็มีครับ
คุณแม่แม่ก็มีค่ะ
ว่างๆแม่ก็โทรมาว่าชาร์จแบตด้วยนะลูกอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะอุ้ย
โอ้ย
ใช่ว่ามันขึ้นมา
ใช่ค่ะเนาะ
<laughs> มันขึ้นมาเหลือ20%
อืม
เหลือใช่
อย่างเงี้ย
<laughs> หรือแบบบางทีนุ่นออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบนุ่นก็บางทีจะไม่ได้ถามน้องว่าเออแบบน้องอยู่แถวนี้ไหมโซนนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะก็คือแม่ก็จะแบบโทรมาถามว่าเออแบบเอานุ่นอยู่แถวนี้เหรอลูกแบบเหมือนถ้าจะกลับอ่ะก็โทรหาน้องนะเพราะว่าน้องก็แบบ location อยู่
อยู่แถว
อยู่แถว
แถวนั้น
นั้น
นี้
ใช่ค่ะ
เออเออก็ดีนะ
หรือบางทีแบบน้องก็จะเปิดก่อนที่น้องจะขับรถกลับบ้านว่าแบบพี่นุ่นอยู่ไหนอะไรเงี้ยเผื่อกลับพร้อมกัน
ดีนะ
เออเห็นไหมน่ารักไปพร้อมกันไหมหรือจะ hang out ด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อะไรเงี้ยค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ลองไหมฮะลอง
แล้ว
ไม่เอา
ไม่เอา
<laughs> แต่ ทีเนี้ยพออยากรู้อีกอย่างหนึ่งคือตอนเราออกไปร้านอาหารแต่ละร้านเงี้ยเห็นทำคอนเทนต์ด้วยเราทำคอนเทนต์แบบเล่นๆของเราเองหรือว่าเราแบบเป็นสิ่งที่เราชอบหรือว่าอะไรคะ
ทำ เริ่มมาจากที่น้องอะค่ะเขาจะแบบเรียนมาเขาก็จะรู้ว่าแบบมันต้องตัดต่อมันต้องอะไรอย่างนี้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะนุ่นก็เลยแบบเออเราก็มีน้องแล้วถ้าเกิดแบบว่าเราอยากให้น้องช่วยตัดต่ออะไรเงี้ยแบบก็น่าจะ
เออ
work อะไรเงี้ยค่ะ
เราก็
เออเออ
แล้ว <laughs> แล้วก็
มีน้องเราต้องคนหนึ่งแหละ
เออ
อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบเหมือนนุ่นอาจจะชอบถ่ายน้องลง story IG แต่ว่าเหมือน
เออ
IG นุ่นอะมันเป็น private ใช่ไหมคะแฟนคลับเขาก็จะไม่เห็นอะไรเงี้ยค่ะนุ่นก็เลยแบบว่าโอเคถ้าเราแบบเปิด
อืม
TikTok เราให้แบบแฟนคลับมาเห็นน้องในมุมที่เราเห็นอะไรเงี้ยค่ะหรือว่า
เออแบบน่ารักเออ
เห็นน้องในมุมที่แบบคนอื่นไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะดีเหมือนกันก็เลยเกิดช่องนี้
เกิดอันนี้ขึ้น
อันนี้ขึ้นมา
ใช่ใช่ค่ะ
มาแล้วก็เลยกลายเป็นว่าพาไปกินพาไปกินหลายๆที่เลยเพราะกิจกรรมของเราคืออย่างนั้นด้วยอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ใช่กิจกรรมเขาคือไปคือแต่งตัวเหมือนกันโดยบังเอิญหรือไม่
บังเอิญครับบังเอิญ
บังเอิญ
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 บังเอิญแต่ว่าพี่นุ่นใส่แจ็คเก็ตตัวนี้ละกันวัน
ใช่วันนี้
คือ
นี้
มีความคล้ายกันมีความแบบ matching
แต่ว่านุ่นอ่ะชอบแบบใส่กางเกงนะคะแบบนุ่นชอบใส่กางเกงยีนชอบแบบเหมือนกับว่าแบบ
เออ
เออ
แต่งชิลๆหน่อยแต่ว่าน้องจะเป็นคนแบบว่าชอบซื้อกระโปรงมาให้ซื้อชุด
เออ
โอ้ยซื้อของมาให้ด้วยเหรอ
เดรสมาให้อะไรเงี้ยค่ะ ใช่บอกว่าแต่งแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม เออน่ารัก
ซื้ออะไรมาให้มั่งอ่ะไม่อยาก
แล้วจะ
จริงๆเสื้อผ้าบ่อยๆครับ
มีน้องชายมั่ง
ใช่แบบว่า
อยากมีน้องชายบ้าง
เสื้อลายดอกไม้แบบน่ารักน่ารักวินเทจอะไรเงี้ยค่ะหรือว่า
ลูกคนกลางก็ได้
อยากมีน้องชายบ้างน้องชายต้องรักพี่คริสมากกว่าพลอยรักพี่คริสแน่เลย
กระโปรงยีนอะไรเงี้ยใช่
น้องชายต้องรักฉันเพราะฉันสนุกกว่าเยอะ
บางทีเขาไม่ได้อยากได้สนุกค่ะเขาอยากได้ความปลอดภัยค่ะ
เชื่อฉันเถอะน้องแบงค์ยังชอบเลยสนุกอ่ะ
มันคิดเอง
อ่ะใดๆคือในคลิปนั้นก็คือน่ารักมากคือเขาไปเดินด้วยกันแล้วเขาก็ไปร้านแล้วเขาก็รีวิวอาหารต่างๆแล้วเขาก็จะมีความแบบพูดคุยแบบน่ารักอ่ะ
ภาษาที่พูดกับพี่น้องมันไม่เหมือนกับภาษาที่พูดกับมนุษย์โลกอื่น
ใช่
อ่าใช่ใช่
จริงๆ
หรือแบบบางทีเราอาจจะเจอแฟนคลับเราก็ไม่ได้พูดแบบนี้กับแฟนคลับถูกป่ะ
อ่าใช่ใช่
พูดไม่ได้จะพูดยังไงไม่ได้สนิทเท่านี้
เออ พูดไม่ได้ ก็นึกออกพอเราไปออกคอนเสิร์ตหรืออะไรต่างๆเนี่ยพี่ๆไปดูไปเชียร์กันไหมคะ
ใช่ไหม
มีไปครับแรกๆปีแรกๆก็
ไปบ้าง
<laughs> ปีแรกๆหรอ
คือ ปีแรกกำลังเห่ออยู่กันเลย
เออ
เห่อน้องเป็นดาราอย่างเงี้ยใช่ไปเลยทุกแบตทุ
เออ เออ
กงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปให้กำลังใจครับผมใช่
เออ เออ
ก็ไปกันทั้งบ้านเลย
หลังๆก็เอาตามสะดวกถ้าจะกินข้าว
หลังๆก็ใช
หลัง
่
ต่อก็ค่อย
หลังๆจะแอบไปค่ะพอคือน้องอาจจะชอบแบบว่าเออแบบไปแล้วมันร้อนคนมันเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็แบบไม่อยากให้แม่ไม่อยากให้แบบพี่ไปยืนรออะไรเงี้ยค่ะใช่
ใช่
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดไปแต่ละทีมันก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะแบบนานนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
น้องก็จะแบบเออไม่ต้องไปหรอกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็คือแอบไปกันอะไรเงี้ยแล้วคนที่เห็นก็คือแบบพอเรายืนใช่ไหมคะคนที่เห็น
เออ
แฟนคลับเฮ้
จริงๆอ่ะจะเป็นแบบเออร์วินจะเป็นน้อง่ภูมิที่เห็นอะไรเงี้ยแต่
ใช
อ๋อ
ว่าเจ้าตัวก็คือจะไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
อยู่บนเวทีไม่เห็น
ใช่
เต้นอยู่
จะมารู้ตอนลงจากเวทีว่าแบบอุ้ยแม่แบบแม่พี่มานี่อะไรอย่างเงี้ย
เออแต่
ก็เหมือนงานปี
ค่ะใช่
อืม
ใหม่อะครับเออวิ่งขึ้นรถปุ๊บแล้วบอกพี่จูแม่พี่มาปะ ใส่ชุดสีชมพูเชียร์
เออ
พี่ก็เลยบ้าแม่พี่จะมาได้ไงแม่พี่ไม่มาไม่เห็นไปบอกอะไร
เออแม่พี่ไม่ได้มาซะหน่อย
เออ
ใช่ก็เลยเปิดแอปดูแล้วก็เอ้า
อยู่
อยู่กันสามคน
อยู่ อยู่กันสามคนเลย
อ๋อแอปนั้น
ใช
ใช่
เอออ๋
่
ก็เลยโทรหาแม่เอาแม่มาไม่บอกเหรออะไรเงี้ย
อ
อืม
เออแม่เอาแม่บอกก็รู้สิ
เปิดประตูรถตู้ไปสีชมพูเลยจริง
ใช่ ชมพูเลย
แล้วเราภูมิใจไหมคะพอเห็นน้องแบบได้เป็นแบบศิลปิน
ภูมิใจมาตลอดเลยค่ะแบบตั้งแต่แบบอุ้ย
อืม
ๆเฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวจะร้องไห้นะ
เออร้องไห้แล้ว
ตั้งแต่ตอนแบบว่ายน้ำน้องก็แบบทำได้ดีมาตลอดหรือว่าตอนที่แบบว่าในหน้าที่ตรงนี้ก็ทำได้ดีมาตลอดหรือว่าตำแหน่งที่แบบว่าเป็นน้องชายของบ้านลูกชายของที่บ้านก็ทำได้ดีมาตลอด
อืม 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 อืม
คนเดียวผู้ชายคนเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อืม
พี่สาวก็เป็นแบบสาย support ไง
ใช่ support สุด
มีอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าได้ข่าวมาไม่ใช่รู้สึกได้ข่าวมาว่าพอมีเรื่องอะไรร้องไห้แทนน้องตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่
นุ่นแบบ
ๆหมายถึงรู้สึกไปเยอะกว่าแล้ว
ใช
รู้สึกเยอะก่ว่าร้องไห้แทนน้องได้อย่างนั้นอะ
ร้อง
ไม่ด้วยความที่ว่าพอเขาเห็นเราร้องไห้ใช่ไหมเขาก็จะมีความแบบไม่ได้เขาต้องเล่นใหญ่กว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่สงสารสิโอ้
ไม่ใช่เหรอ อ๋อสงสาร
เอาอย่างนี้ข้อที่หนึ่งก่อนว่าเขาร้องไห้เรื่องอะไรและทำไมถึงต้องร้องไห้
ย
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าเราไม่อยากให้เขาเจอนั่นแหละค่ะแบบเราไม่อยากให้แบบเหมือน
ไม่เครียด
ทำไมเขาจะต้องเหนื่อยขนาดนี้ทำไมเขาจะต้องเจอเรื่องอะไรแบบนี้อะไรค่ะก็จะร้องไห้หรือว่าแบบบางทีแบบเหมือนกับว่าเคยถามเขาว่าเหมือนช่วงที่แบบเขายังไม่ได้เดย์อะค่ะแบบช่วงที่เขาซ้อมหนักๆซ้อมกับกลุ่มเพื่อนอะไร
อืม ก่อนเดบิวต์มันซ้อมหนักมากเออ
ใช่ใช่ค่ะตอนที่เขายังไม่ได้เห็นทางว่าแบบจะไปทางไหนดีอะไรค่ะนุ่นก็เลยแบบเหมือนไม่เคยถามคำถามนี้นุ่นก็เลยถามเขาว่าแบบเออแบบเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมอะไรค่ะน้องก็แบบ
อ่า
ใช่น้อง
ก็ร้องมาเลย
ก็แบบยิ้มแล้วก็คือแบบเหมือนน้ำตาคลอแบบหยดมาอะไรเงี้ยแล้วนุ่นก็บอกใช่แล้วก็แบบเออไม่เป็นไรร้องไห้ก่อนเลย <laughs> ไม่รู้ทำอะไรไม่ถูก
แย่งชิง
ใช่
มันเหนื่ จริงๆอ่ะ
แต่จริงๆ
ไม่ต้องเหนื่อย
ใช่ค่ะ
คำถามนี้เป็นคำถามแบบต้องห้ามของวงเราเลยนะ ที่แบบเหมือนถ้าที่บ้านถามว่าเออเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยู่ดีจะร้องไห้กันออกมาแบบง
ใช่
งๆว่าแบบเออเกิดอะไรขึ้นอะไรก็คือมันเหนื่อยแต่มันสนุกแล้วเราก็เลยลืมว่าแบบเออแต่ละวันเราเหนื่อยขนาดไหนหรือว่าที่
อ่า
อืม
ผ่านมาเราเหนื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
จนวันหนึ่งมีคนเข้ามาถามปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ย เออเราเหนื่อยอยู่นี่หว่าอะไรเงี้ยใช่
เออแต่ว่าคือพลอยว่าจริงๆแล้วมันเป็นคำถามที่ดีมากๆสำหรับแบบช่วงนั้นๆนะเพราะว่าเราจริงๆเราต้องไม่ต้องการอะไรเลยนอกจากคำถามที่แบบว่าคนเป็นห่วงเราอะ
อืมใช่ครับ อ่าใช่ครับใช่
แล้วคนจากในครอบครัวเราด้วยที่มาถามว่าเฮ้ยเหนื่อยไหมโอเคไหมสบายดีไหมแค่นั้นนะคือแบบพลังกลับมาเลยอีก100%
ใช่
อ่าใช่
ถูกปะเออ ส่วนใหญ่อะพอเราจะไปหาร้านอาหารต่างๆอะเราหาจากอะไรยังไงอะหรือว่าแรนดอม
ค่ะ
อะไรที่เด้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
จะ
จะมี TikTok ครับไอแล้วก็ IG
ใช่
Instagram ใช่ครับ
แล้วก็เออมีคนบอกต่อค่ะแบบอืม
ใช่แล้วก็ Zoom Map
อาหารประเภทไหนที่ชอบกินที่สุดสำหรับบ้านนี้คะ
เออจริงๆซูชิชอบมากครับ
ญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นชอบแล้วก็มีอาหารเวียดนามชอบน้องชอบค่ะแล้วก็เออพวกสลัดอะไรเงี้ยค่ะน้องจะชอบแต่ว่าถ้าเกิดเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบเป็นถั่วงอกต้มอย่างเงี้ยค่ะน้องไม่กิน
ญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่น อาหารเวียดนาม
ถ้าสมมติว่าให้แนะนำแบบร้านที่ชอบที่สุดโปรดที่สุดของสองคนนี้ให้ร้านไหนดีคะ
จริง
เป็นร้านเบเกิลก่อนละกันคนเนี่ยชอบปารีสครับปารีสเบเกิลชื่อร้านปารีสป่ะ
ใช่ปารีส
ใช่
ๆอยู่ตรงไหนนะไป
อยู่ตรงเอกมัยครับ
ผมอยากไปเหมือนกันชอบกินแป้ง
ใช่อร่อยมากจำไม่ได้
ที่มันเป็นช็อกโกแลตก็อร่อยที่น้องบอก
ใช่ แล้วก็มีเบเกิล
อ่า
เบเกิลช็อป
ช็อป
เบเกิลช็อป
ที่ไปกินมาใช่
เบเกิลช็อปเบเกิลช็อปใช่อร่อย
แสดงว่าแต่ละครั้งที่แบบว่าออกไปหรือว่าช่วงบางช่วงคือจะกินแค่เบเกิลอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คือสมมติว่าเดือนเนี้ยอยู่ดีๆอยากจะกินญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นทั้งหมด
ใช่มันเป็นญี่ปุ่นทั้งหมดที่อยู่ใน
คือ ใช
มัน่
กรุงเทพ
ใช่
เป็น feel มันเป็น season อะมันเป็น season
เป็น season
กินแบบกินให้เบื่อก่อนนะคะ
กินให้เบื่อความเบื่อนี่คือต้องนานแค่ไหนคะ
กินใช่ อุ้ยบางทีแบบ2
อุ้ย
เดือน3 เดือนก็
ใช
โห่ย
ใช่
2-3 เดือนเลยเหรอโอ้โห
มันฮิตไงฮิตช่วงนี้ฮิตแบบช่วงนี้ family เราฮิตอาหาร
ใช่
ใช่
ญี่ปุ่นอะไรอย่าง
ใช่ค่ะใช่
เออ
ผมว่ามันติดมาจากตอนเด็กด้วย
อืม
คือตอนเด็ก
อ่า
อ๋อ
เวลาที่บ้านทำอาหารใช่ไหมครับมันอยู่กับหลายคนก็ทำหม้อใหญ่ๆอย่างเช่นไข่
อ่า เออ
อารมณ์แบบครัวจีนนะคะเขาจะ
พะโล้อะ
เออ
ใช่
ทำแบบหม้อใหญ่
เออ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 
หม้อใหญ่มาก
มากเลยค่ะแล้วก็คือแบบเหมือนกินมื้อนึงไม่หมดอะค่ะ
เออเออ
แปลว่าเราต้องกินไข่พะโล้นั้นไปอีกอาทิตย์หนึ่ง
ทั้งเดือน เป็นเดือนเลยบางทีอะครับ
เป็นบางทีเป็นเดือนแล้วค่ะ
เขาทำอะไรอะทำไมมันอยู่ได้เป็นเดือนเลย
แบบว่า
ก็คือใช้ตุ่นไว้ตุ่นขาไว้
ตุ๋นแบบตุ๋นขาหรือว่า เราคือเหมือนแบบว่ามันจะแบบกินนานอะค่ะคือไข่พะโล้เหมือนพอโตขึ้นมามันก็จะไม่กินแล้วค่ะเพราะว่าแบบนุ่นรู้สึกว่ามันแบบเยอะเกินแล้วใช่ไหมคะ
เคยกินแล้ว
เคย <laughs> เยอะ
แล้วกินเป็นหม้อเยอะเกิน
ใช่แบบเยอะเยอะเกินสำหรับแบบชีวิตหนึ่งแล้วอะค่ะแล้วก็แบบ <laughs> แล้วก็แบบเออต้มจับฉ่ายใช่ไหมคะเขาก็จะแบบว่าทำหม้อใหญ่เหมือนกันแล้วเราก็จะแบบว่าชอบแบบแบ่งให้น้องเพราะว่าเราไม่อยากกินอะ
เออน้องก็ได้กิน
ก็ฉ่ำเลยก็หน้าเขียวเลยก็กินไปฉ่ำ
น้องก็ได้กิน
กินเป็นหม้อ
เออ ถ้าให้แนะนำเอาแนะนำทางบ้านก่อนก็ได้ว่า เฮ้ยร้านแบบอันเนี้ยต้องไปที่ไปมาแล้วนะ
อุ้ยถ้าร้าน
ถ้าเป็นร้านอาหารใช่ป่ะเออ
ร้านอาหารร้านอาหารเอาอาหารไทยก็ได้อาหารไทยก็ได้ยากไหม
อาหาร อุ้ยอาหารไทยจูเนียร์ชอบไปกินนี้กับข้าวกับปลา
อ๋อพี่ปาไอเบอรี่ต้องดีใจมากกับข้าวกับปลาโอ้ใช่เป็นอาหารแบบ
อร่อยจริงฉันก็ชอบ
ใช่ครับ
ชอบชอบ
กับข้าวกับปลาแล้วก็เออบ้านไอซ์ผมก็ชอบมาก
เรา
บ้านไอ
อาหารใต้
ชอบบ้านไอ
อาหารใต้
อ่ะ
ใต
ซ์อร่อย
ที่สุด
้
อร่อยอืม
ใช่
บ้าน
เออ
จอยสุดๆแล้ว
ไอซ์อร่อย
เออ
แล้วก็
ก็ถ้าเป็นพิซซ่าก็จะมีแถวคอนโดเราเออโรนินพิซซ่า
โรนินพิซซ่า
โรนิพิซซ่า
โรนินก็เคยกิน
ใช่
แป้งเขาอะ
อยู่
จอยใช่
เนาะแป้งเขาอะเนาะ
ใช่ค่ะใช่
แป้งเขาบางมาก
เมื่อ
แต่ทั้งหมด
จอย
กี้เห็นมีชื่ออีกอันหนึ่งคือเผ็ดเผ็ด
ที่พูดมา
เผ็ดเผ็ดใช่ค่ะเผ็ดเผ็ดก็ไปบ่อยเหมือนกัน
เผ็ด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 
พี่คริสคิดดูดีขนาดเราพูดถึงเรื่องอาหารสองคนนี้เขาตาวาวอยู่นะเขาเป็นแบบ
อร่อยมาก
excite แบบอันนี้อร่อยมากแสดงว่าเป็นครอบครัวที่สายกินแล้วก็สายแบบว่า
อร่อยใช่ จริงๆ
ถามว่าทำคอนเทนต์ไหมทำไปด้วยกินไปด้วยอะ
แต่ทำแบบไม่ใช่ทำคอนเทนต์อะทำแบบเหมือนเขาไปอยู่แล้วว่าเออ
ทำแบบว่าเขาไปกินอยู่แล้วอะ คือเอาจริงคืออยู่ข้างนอกอะอยู่ในวง ATLAS เขาเป็นพี่คนโตพี่คริส
อืม
แต่ว่าอยู่ในบ้านเขาคือน้องคนเล็กและเล็กเล็กตลอดไปถึงแม้ว่าจะอยู่แค่ปีแบบห่างกันแค่ปีเดียว
ใช่ค่ะ
ยังไงก็เป็นน้องอยู่ดี
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมองหน้าครูค่ะพี่คริสรู้ค่ะ
ยังไงก็เป็นน้องอยู่ดีฉันเก็บก่อนเข้าใจปะบางทีก็ต้องฟังกันบ้างเข้าใจปะ
เอ้ยหยุด ใจเย็นๆคุณเบ้อย่าใส่อารมณ์อย่าใส่อารมณ์
อย่าใส่อารมณ์คุณพี่อย่าใส่อารมณ์
นี่ก็ไม่ได้ใส่นะ
โอเคไม่ได้ใส่ แต่เขาก็จะเป็นน้องคนเล็กสำหรับในบ้านนี้อยู่แหละ
ใช่ใช่
แต่จริงๆพี่สาวก็จะเป็นมุมที่คอย support แล้วคอยดุเราตลอดด้วยป่ะคะหรือว่าไม่
ไม่ค่อยดุครับเขาจะมี
ไม่ค่อยดุ
ตามใจ
ความเป็นแบบใช่
ทั้งชีวิตเขาไม่เคยทะเลาะกันนะแก
แล้วแต่จูเนียร์เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาตามใจ
แต่น้องจะเป็นคนดุนะคะ
อุ้ยจริง
ใช่
แบบ
ป่ะ
ใช่
ใช่ค่ะน้องจะเป็นคนดุ
ดุยังไงอะ
อาจจะพอแบบพอไปเป็น leader แล้วก็แบบกลับมาแบบติด
มีทรงเลยมียศไงเรามียศ
แบบ
เออ
เออ
ไม่ดุยังไงอะดุยังไงอะ
โอ้ยเนี่ย
เหมือนกับว่าแบบเหมือน
ไม่ได้อันนี้ต้องอย่างนี้อันนี้ต้องอย่างนี้
คือน้องทำกับข้าวใช่ไหมคะแล้วก็จะแบบมาวางไว้แหละแล้วก็จะแบบพี่นุ่นมานั่งสิอะไรเงี้ยแบบตอนนี้สิแบบจะเริ่มแล้วอะไรเงี้ยแบบ
เออ ค่ะ
เอามันต้องนาว
ต้องกินพร้อมกันต้องแบบโอเคคือถ้าเกิดจะเล่นโทรศัพท์แบบมานั่งตรงนี้ก่อนก็คือเขาจะได้เริ่มกินสักทีอะไรเงี้ยค่ะใช่
ใช่ต้องกินตอนนี้
อ๋อต้องกินพร้อมกันโอ้โห
เป็นจัดแจงชอบเป็นชอบ
ใช่
เป็นอยู่แล้ว
เป็น พอมานั่งอยู่บนโต๊ะอะนั่งพร้อมกันแล้วนะทุกคนกำลังกินนะเล่นโทรศัพท์ถ่ายคลิปอะไรกันไม่ได้แดกกันพอดี มีคอนเทนต์อะไรที่รู้สึกว่าอยากจะทำต่อและยังไม่ได้ทำ
กินที่ต่างประเทศค่ะเหมือนล่าสุดไปไต้หวัน
เออ
แล้วก็แบบว่าเราถ่ายแค่คลิปแบบสั้นๆนะคะแบบลงให้น้องก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ได้แบบไปจริงจังเท่าไหร่แบบยังไม่ได้กินจริงจังขนาดนั้นเลยค่ะคือเหมือนกับว่านุ่นรู้สึกว่าแบบเหมือนอย่างเช่นคลิปที่เมืองไทยอะค่ะคลิปล่าสุดที่ร้านเบเกิลพารีสอะค่ะน้องไปแล้วเหมือนกับว่านุ่นดีใจมากที่พอแบบเหมือนเราถ่ายคลิปลงใช่ไหมคะแล้วแบบน้องก็ถ่ายรูปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันถัดมาก็คือมีแฟนคลับคนญี่ปุ่นอะค่ะไปตาม
เฮ้ย
ใช่
ใช่แล้วก็แบบเหมือนเลือก
เราดีใจใช่ป่ะว่าเราเวลาเรา
ใช่ค่ะใช่ใช่
select แล้วคนไปตามเนาะ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็จะมาชมว่าอาหารที่แบบน้องไปเลือกมาทานแล้วก็ใช่ค่ะ
อร่อย
แค่นั้นเราก็รู้สึกดีใจแล้วเนาะเนาะ
ใช่ค่ะใช่
นึกออก
เออ
ค่ะใช่
เออรีวิวพี่สาวเนาะ
รีวิวพี่สาวหน่อยสิ่งที่คนอื่นเห็นเขาเป็นแบบเนี้ยดูแบบนิ่มดูอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเขาเป็นอย่างนี้ปะ
อุ้ย เตรียมร้องไห้ปะ
มึงต้อง
อ๋อ
อ่า
เออพี่นุ่นเหรอครับเพราะผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนช่างใส่ใจครับจะรู้ตลอดว่าผมต้องการอะไรณตอนไหนอะไรเงี้ยเหมือนเราจะสื่อสารอะไรบางอย่างกันได้ว่าเออตอนนี้เราไม่ไหวแล้วนะแล้วเขาก็จะแบบเหมือนรู้ว่าเขาจะหาอะไรให้เราทำหรือว่าพาเราออกไปข้างนอกหรือว่าแบบมีเทคมาหาว่าเออวันนี้ไหวหรือเปล่า
อืม อืม
อืม
โดยที่เราไม่ต้องคุยกัน
โอ้ยน่ารักจัง
ไม่ต้องบอกอะไรเลยคือรู้หมด
แล้วมันผมก็เป็นห่วงเขาว่าเออวันหนึ่งเขาจะมีแฟนปะวะ
อ้าว
เขาจะมีใครเข้ามาไหมอะไรเงี้ยก็เคยลองถามเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะมีความแบบเฮ้ยเขาชอบอยู่คนเดียว <laughs> ติดเขาชอบติดอะเขา
ไม่ แต่ว่าเหมือนนุ่นอะรู้สึกว่าถ้าแบบว่าเราแบบไปเจอใครที่ดูแลเราไม่ได้เท่าครอบครัวเราเท่าน้องเราอะค่ะนุ่นก็
ชอบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
แล้วเราจะไปทำไมเราก็ดูแลของเราดีอยู่แล้วใช่ค่ะพี่เข้าใจทั้งหมด
รู้สึกว่า ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คงไม่ได้ไปงานแต่ง
โอ้โหไม่ได้ไปกัน
ไม่มีภาพนั้นไม่มีข่าวนั้นเกิดขึ้น
โอ้โห โอ้โห
พี่เข้าใจทั้งหมดค่ะไม่แต่ประเด็นคือพอถ้าเขามีคนเข้ามาแล้วเกิดเขาไปแบบหลงเสน่ห์คนนั้นแล้วเขาไม่ได้ดีอ่ะ
อ่าใช่ใช่ก็กลัวด้วยครับ
น้องก็เป็นห่วงอีก
น้องชอบบล็อกค่ะน้องชอบบล็อก
บอกปะ
น้อง ไม่นะคือน้องจะไม่พูดกับเราตรงๆนะพี่คริส
ใช่
บอกปะ
น้องจะแบบว่าโทรเหมือนโทรไปบอก
ยังไง
เอาไปบอกแม่บอกแม่
แม่ ว่าเนี่ย
บอกเขาเรียกว่าไม่บอกเขาเรียกว่า
หาพวก
ใช่
บอก
หาพวก
ใช่
หาพวกก่อน
เออ
เนี่ยแบบเนี่ยรู้มานะว่าอย่างงู้นอ่ย่างงี้
ใช
แล้วเป็นห่วงน้องเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ไม่ค่อยนะคะ
ถ้ามีคน ที่อย่างนี้ไม่ห่วงแล้วโอ้
ไม่ ไม่คือเหมือนกับว่านุ่นอาจจะแบบว่าไม่ค่อยห่วงเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะนุ่นจะรู้ว่าแบบน้องอะชอบแบบเลือกเหมือนเราจะรู้ว่าอะไรดีกับเราอะค่ะใช่น้องก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันใช่
เออ คือไม่ต้องห่วงเออ
สกัดสิ่งที่ไม่ดี
เรื่องมากไม่ใช่เหรอ
โอ้ก็ดี
ก็ดีแล้วน้อง อันนี้ก็หอมปากหอมคอหวังว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสที่ทำรายการอีกสัก EP หนึ่งให้พวกน้องพาพวกพี่ไปกินแล้วเอาพี่นุกมาด้วย
ไอ้ได้เลย
ยินดีค่ะ
จริง
ได้เลยได้เลย
ยินดีค่ะ
จริง
พาพวกพี่ไปกินหน่อย
ยินดี
จริง
นะ
จริง
โอเค
เดี๋ยวไปสลับกันบ้าง
เอา
เออสลับกัน
ได้
ใช่
ได้ค่ะโอเคขอบคุณสองคนมากเลยเป็นครอบครัวที่น่ารักมากเออฝากผลงานค่ะฝาก
ได้ เย้ขอบคุณนะคะ
อ๋อ
ผลงานช่อง
นะคะ
TikTok ช่อง TikTok
ช่องที่สอง
ช่อง TikTok OONNUUNNNN ค่ะสักอย่าง
เดี๋ยวขึ้นตรงนี้
เดี๋ยวขึ้นแล้วค่ะ
ได้ได้ได้ขึ้นขึ้น
<laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ
เออ
จะไม่ได้เหมือนกันเอ้ยนนของนน
เออ
นั่นแหละเดี๋ยวขึ้นไปให้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณร้านอาหารด้วย
สวัสดี
ขอบคุณร้านอาหารไทยเรียวค่ะ
ไทยวิว
อร่อยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่เห็นไหมอร่อยมาก influ ด้านการกินบอกอร่อย
เออขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อร่อยจังเลยค่ะนี่ถ่ายอยู่ใช่ไหมคะ ถ่ายอยู่ตลอด
เมื่อกี้น้องพูดอยู่ค่ะว่าน้องอยากมาลอง
เขาบอก
ใช่เป็น
ร้านนี้
ร้านนี้เหรอ
ร้านที่ผม save ไว้อยู่แล้ว
ใช่
จริงป่ะ
นึกออก
ใช่ค่ะน้อง
ใช่
แต่ละ
ก็น่าจะชอบแบบส่องๆ
ใช่
สองสอง
ที่แบบเขาแนะนำ
เพราะอยู่ใกล้บ้านด้วยก็เลยแบบ
อุ้ยดีใจอ่ะ
อ่า
รู้สึกว่าเอออยากมาร้านนี้หลายรอบแล้วแต่ว่ายังเวลาไม่
อ๋อ
match กันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อ
เออ
อุ้ยดีใจอ่ะที่
เออ
ได้พาน้องมาที่ร้านที่เขาแบบอยู่ใน
ใช่
list เขาอยู่แล้วอ่ะ